น้องไฟเขียวนะครับสำหรับนักวิ่งมาราธอนนะครับเหมาะไหมนะครับถ้าจะบอกเลยนะครับว่าสำหรับนักวิ่งมาราธอนเนี่ยคือควรจะตำมากๆนะครับนักวิ่งมาราธอนนะครับคือวิ่งระยะไกลเนาะคือเขาจะชอบใช้ energy drink แบบเป็นเจลใช่ไหมครับแบบเป็นเจลซึ่งข้อดีอะครับคือมันพกง่ายนะครับพกง่ายอร่อยแล้วแต่ว่าแบรนด์ไหนทำรสเก๋ได้ขนาดไหนเนาะซึ่งของทาร์ตเนี่ย ถ้าสู้กับ Energy Gel เนี่ยพูดเลยว่าของเราหายไปสองจุดจุดแรกคือเราอะพกพายากเพราะ Energy Gel อะมันเป็นแบนเนาะมันเสียบตรงไหนมันก็โอเคของเราลองพกแบบนี้แล้ววิ่งสิรำคาญนะหนูพูดก่อนแต่ว่าเราพูดถึง flow นะครับ flow มันดีพี่มันดีดมันดีเหมือนกันนะมันดีกว่า บี ซี เอ เอ มันดีคนละแบบอะมันดีไม่แห้งนะครับอันที่สองที่น้องหายไปนะครับคือน้องไม่ได้ใส่แบบน้ำตาลลงไปนะครับคือมันต้องดูการที่พี่วิ่งถ้าพี่วิ่งจริงจังสิบโลขึ้นหนูก็แนะนำว่าให้กิน Energy Drink แบบเป็นเจลเพราะว่ามันมีน้ำตาลค่า จี ไอ มันจะได้ทำงานเรื่อยๆแต่ของน้องเนี่ยไม่มีเลยนะครับอ่ะมันจะแบบดีดลีนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแล้วแต่นะครับว่าพี่จะชอบแบบไหนก็ลองดูนะครับสมมติว่าคิด Energy Gel ไปแล้วแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแมตช์นี้อยากลองชงน้องไฟเขียวติดกับกระบอกน้ำเหน็บเสื้อดูซิว่ามันจะ Energy ดีขึ้นไหมวิ่งได้นานกว่าเดิมไหมนะครับถ้าได้แชมป์แล้วมาบอกหนูด้วยนะครับว่าน้องไฟเขียว support รอบนี้นะครับโอเคครับสำหรับคนที่เป็นนักวิ่งมาราธอนนะครับก็เหมาะนะครับถ้าสมมุติว่า Energy Gel อาจจะเบื่อรสชาติเนาะแวะมาใช้ Energy Drink ของน้องก็ได้นะครับตัวนี้เป็น Premium Energy Drink นะครับวิ่งได้นานขึ้นมีการลีนไขมันผสมลงไปด้วยครับ